สวัสดีครับพี่น้องเกมมิ่งมาพบกับผม BB ในช่อง BlackBra Game วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Sniper Elite 3 นะครับ ในภาคของแอฟริกา ถามว่าผมเล่นเกมนี้ยังครับ แต่น้องน้องของผมนี่มาเล่นซะจบไปแล้วบอกเออพี่มีเกมนี้ทำไมพี่ไม่มา cast บ้างอ่ะบอกก็ได้นะครับ ก็ว่าจริงๆผมลืมมาแล้วด้วยซ้ำนะครับ ว่าอยู่เดี๋ยวมา ลองดูนะครับ New Game เลย อ๋อ น้องเล่นไว้ในระดับ Cadet เหรอ นะครับ เขาก็บอกว่าพี่ลอง เราก็มาอีกระดับ หนึ่งนะครับ
I've arrived in Tobruk, off a boat filled with replacements and reinforcements. Young men blindly rushing to their deaths. None of them are comfortable having someone like me around. Suits me fine. Most of them won't make it out of here alive. Rommel was kicked out during Operation Crusader, but Axis forces are once again sweeping across the western desert. The Gazala Gallop began with the Allied retreat, and Rommel is at the city's throat. There's no time for tactics. 35,000 of us have one order. Hold Tobruk.
นะครับ ก็โอ้โหมาเล่น ID ของเราเรียบร้อยเลเวล15แล้ว อ่ะ มายังไงก็ไปอย่างนั้นนะครับ ตัว เกมนี้ก็ไฮไลท์ของมันนะครับ ที่ไม่เหมือนเกมอื่นคือเวลายิงไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นแบบโดนยิงเข้าจุดไหนกระดูกกระจุยกระจายอะไรอย่างเงี้ยครับ นะ น้องบอกพี่ก็ลองเล่นแบบ ลอบสังหารให้ได้มากที่สุดอ่ะเดี๋ยวว่าลองดูไปกันเลยครับ มา โอ้โหเสียงเหนื่อยเลย โอ้โห ก็คือหมูภาพสวยดีเหมือนกันนะนี่ อันนี้จะเป็นตัวเราแน่นอนครับ วุ้มวุ้มไปหนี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 เฮ้ยเขาหนีกันหมดแล้วนี่ยังประกอบปืนอยู่เลย โอ้ โอ้โห อย่างนี้ไม่ต้องเล่นแล้วมั้ง sniper ถือปืนกลไปหวดกันเลยดีกว่า
Snipers! Snipers are needing the wall!
ไปเร็วลูกพี่ เอา ไปกันได้สิวะ มาเรียก sniper sniper จัดให้ มาครับ เล่นยังไงวะ โอเคเดินเหมือนกัน มีอะไรไหมห้องนี้กระโดดไม่มีเหรอ ไม่มีกระโดดนะครับกดฟ้าว่ากระโดด เฮ้ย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  ไปได้ไหมเนี่ย โอ้เฮ้ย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 เขายิงกันอยู่อย่างนั้นได้ให้ไปอีกเหรอเอาพวกเองไม่ไปบ้างเหรอวะ เอา ไหนนี่เหรอให้ยิงนี่เหรอ ซูมเข้าซูมออก E คืออะไร อ๋อนี่ก็จะเห็นตำแหน่งมาร์กจุด หัวแตกนี่เองโอเค ว้าวแล้วครับกระสุนโลกันไปครับ ส่องอะไร โบ๊ะเข้าหัวครับ ฝังเข้าไปในกะโหลก แตกออกทีทะลุออกหลังโอ้เก็บรายละเอียดกระสุนดีนะครับ หัวเหอมีบี้โอ้ นิ่ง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  เอาวืด นี่นะต้องกด E ช่วยนะครับ เอาตรงไหน โอ้โห กลางลิ้นปี่เข้าไปครับกลางหน้าอกครับ โอ้โหทะลุออกซี่โครง ยังไง move to โอเคให้ไปทางนู้น รีโหลดกระสุนโอเคเหมือนทุกเกมนะครับปกติ กดแท็บ กดภารกิจ โอ้โหเราจะให้มาอย่างนี้เนี่ยนะ กดขอ C กดนั่ง โอเค ฮะ นั่นเหรอ โอ้โหปืนสายจังวะ ปืนสายอ่ะ เข้าหัวแน่นอนครับอย่างนี้ โอ้ยนิ้วแตก แล้วก็วิ่งไป หัว headshot ไปครับ เฮ้ยโหเครื่องบิน ฝ่ายเราฝ่ายมันเนี่ย โอ้นะให้ยิงอันนั้นเหรอโอ้โห คืออะไรกดยังไง ขอกด B ซูมได้ไหม ซูมได้ มายิงเข้าเครื่องนี่เหรอ โอ้ไกลอ่ะ ไม่โดน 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 อันนี้เรายิงตรงไหนวะเนี่ย100 เมตร โอ้โห ไม่โดนเลยฮะ อ๋อ นี่100 เมตรต้องเสือก โหงานนี้ต้องใช้ E ช่วยครับ ไม่เงี้ยเข้าถังไปดิ ถังน้ำมันแตก คือพูดง่ายว่า ต้องใช้ตัว E ช่วยเพื่อหาตะพลกระสุนตก กระจุยกระจาย แสดงว่าเครื่องบินนี่ของฝ่ายเรา เฮ้ยแล้วจรวด โอ้โห อยู่ได้ยังไงวิ่งสิเพื่อนโอ้ครับลงโอ้โหกระเด็น จบแล้วเหรอ ไม่จบเลย ไปต่อ เฮ้ย นี่รังกระสุนโลอาโม กด
The Germans are using Nebelwerfers.
reload
I need to do something about them.
กดอะไรต่ออีก อ๋อ spacebar โอเค ไม่มีกระโดดนะครับ แต่ว่าถ้าใช้ ในการปีนป่าย M อ๋อ นี่ไงดูแผนที่ เราอยู่งี้ เราต้องผ่านช่องนี้ มาทางนี้ ไอ้นี่คืออะไร Sniper Nest แสดงว่าเราต้องไปตรงนี้ด้วย โอเค ไป เราต้องปะปนเข้ามาในสนามรบ โอเค Q อ๋อ มีอาวุธ มีปืนพก พกกระสุนน้อยมากเลย เป็นยา กดอะไรอะ E ไม่ใช่ F อะ อ๋อ กด F นะครับ กด F ค้าง โอ้โห
They won't hear me approach if I crouch.
อ๋อ นี่ผ่านรูนี้เฮ้ย อ๋อ กด E เป็น stealth กด Z search ศพ โอเค ครับนี่ครับ Silent Kill ฆ่าเงียบๆฆ่าเงียบๆ8ตัวเหรอ10 9โห ก็ต้องย่องครับ
My Welrod should cover this.
อุ้ย อันนี้คือสงสัย เพิ่มสงสัยที่สงสัยเนี่ยจะค้นหาอันนี้โจมตีอ๋อโอเค รู้เรื่อง อ๋อ โอเค ก็ไม่เห็นเลยเว้ย เทคยาไปครับ อืม แบกศพแบกศพ เฮ้ย เราโดนเห็นแล้ว ไซเลนได้ไหม
Da ist er!
ไปแล้ว เวรแล้ว เอาใหม่เลย ยอมตายครับยอมตาย มาเอาใหม่
They won't hear me approach if I crouch.
โหเริ่มสกไกลเลย นี่แน่ ไม่กลัวแล้ว เฮ้ย ลืมเซิร์ชศพ ของ มีพลาดนะครับ อ๋อกดสกอร์เมาส์นี่ก็เปลี่ยนอาวุธได้โอเค
Good place to use my Welrod.
ทำได้แล้วตรงนี้
Was war?
แฮ่ อ่า โอเค ได้ไหม ไม่ได้เหรอ โห เสียใจอ่ะ เฮ้ย มันก็ขึ้นนี่นะ กด Z Destroy ทำลายสิ่งนี้ด้วยเหรอ ได้เลย เพราะว่ามันจะไม่แตกตื่นแน่นะ ใช้อะไรทำลายได้บ้างนี่ไง เพียงไง อ๋อ F ไปแล้วจ้า โอเค ต่อไปต่อ ทางให้มุดก็มุดครับ อุ้ย อ๋อ ถ้ามาร์กไว้มันก็ขึ้น ตัวขาวๆอย่างนี้แถวดิ
Schneidet ihm den Weg ab!
เวละ เอาใหม่ก็ได้วะ มาทางนี้ไม่ work ไม่ใช้ปืนยิงเลย นี่ไง จบแล้วจบกันไป เฮ้ยไม่ได้ด้วย ต้อง stealth ต้องเข้าไปแบบเชือดอย่างนี้ไม่นับว่าเป็น stealth โอ้ stealth ครับไม่นับเป็น stealth นะครับ เฮ้ย มีตัวเคลื่อนไหว ด้านนี้ อ๋อ เรามาทางนี้แหละถูกแล้ว เออหันแล้ว เดินไปไหนไหม เดินซะด้วย ย่องย่องเฮ้ยมันมีสองตัวนี่หว่า ดีนะหันหลังอยู่ มานี่มานี่ อ๋อ อ๋อ อาศัยจังหวะยิงพร้อมอ๋อมีเสียงปืนใหญ่เสียงไอ้นี่เสียงฟ้าโอเค ตัวนี้ชอบเดินจัง จะเดินไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ มีอะไรไหม ขาดอีก3ตัว โอ้ยก็ไม่ยากดีกว่า F อ๋อไม่ต้องระเบิดก็ได้ หาของ โอ้ ปืน sniper อะไรแบบบาซูก้า มีอะไรไหมในเต็นท์ อ๋อ หนึ่งตัว สองตัว มีอีกไหม เฮ้ยเรายังไม่ได้ไปตรงนี้เลย อ๋อโอเคแก๊งนี้ มันเหมือนบอกว่าใช้อันเนี้ยล่อได้ ลองดูดิ
Da ist er! Ich sehe ihn! Die Augen offen halten!
Ich sehe ihn!
Du hast dich da verschanzt! Ich habe ihn verloren!
เวละเวละ
Unten bleiben! Er ist in Deckung!
โอ้ไม่ไหวละเพนก่อน เพน จะตายครับต้องเป็น โห นี่แบบธรรมดาเนี่ย ยังเล่นลากเลือดเลย โอ้ ยา กด F ค้าง โอ้ย พอเลยสักเกือบตาย หลบกระสุน เหลือแค่ตัวเดียว ออเคลียร์ โอเค ก็ไม่บอกเลย มันบอกให้กดเคลี้ยงหินนี่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงปืนตกใจหมด จะเดินไปไหนวะ เฮ้ยเดินมา ลองใหม่สิเครื่องหิน
Was war das?
อุ้ยตกใจเสียงปืน อุ้ย
Wir haben ihn in die Enge getrieben.
ผ่านไหมเนี่ย ไม่ผ่านอีก เวนแท้ๆ เฮ้ยศัตรูหมดยังวะเนี่ย น่าจะเหลืออ๋อเหลืออีกเหลืออีก โอเค โอ้ตกใจนะก็หมด ไม่อยากเริ่มใหม่แล้วนะ มีอะไรไหม มีอะไรเก็บได้บ้างไหมเนี่ย อ๋อนั่นคือ โอ้ผมงงเว้ย มีอะไรวะ อือฮึ มีตัวแอบอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยว นี่เหรอขึ้นข้างบนนี้เหรอ ได้สิ เฮ้ยยืนอย่างนี้เลยเหรอ มันรู้ตัวมันไม่รู้ตัว ไป ไงหัวเบี้ยวไป โอ้ย
Nebelwerfer's neutralized. I might as well check the ridge.
เฮ้ย เสียงปืนที่ไหน มีโดดลงไหมเนี่ย โหลดกระสุนไว้ก่อน ได้ยา มีอะไรอีกไหม เดี๋ยว มีอะไรไหมตรงนี้ เออมีไดนาไมต์ กดศพ ได้ยา เออ อ๋อทางนู้น อ๋อ นี่เหมือนกับ ตัวเลขที่กำลังลดลงเนี่ย เหมือนกับค่าความเหนื่อยอะ การเต้นของหัวใจ 60เหรอประมาณ 60 จัมป์เหรอ อ๋อ ถ้ากระโดดก็คือจะต้องเป็นแบบรอยต่อแบบนี้ มา อ่ะตัดฉาก อ๋อนี่คือไตเติ้ลเฉยๆเนี่ย โอ้โห กินเวลาพอสมควรเลยนะ แต่โดยรวมผมก็ชอบภาพเลยครับ ภาพก็สวยดีช่วงแบบจังหวะยิงก็แบบ เห็นอะไรข้างในอ่ะ คือเกมนี้ผมเคยเล่นสมัยเป็นเครื่อง control นะครับ เครื่องคอนโซล เครื่องแบบ Play 2 แล้วถ้าผมจำไม่ผิด โอเค เอ๊ะ long shot ยิงไกลเหรอ War Diary ทึกสงคราม โอ้ต้องหาของด้วยนะ อ่ะ ไม่เป็นไร นะครับ เอาละครับ สำหรับในวันนี้ขอเบรกไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บีบีด้วยนะครับ